ครับหลังจากที่เราลองพื้นไปแล้ว2รอบนะครับก็จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยมันก็จะอาจจะยังไม่เรียบสนิทก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้เรามีพื้นที่ของออกโทนฟ้าๆไว้ก่อน ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือตอนเราลงเนี่ยควรจะ พยายามกดพู่กันเพื่อให้มันไปปิดในช่องของ texture ของผ้าใบให้หมดนะครับ ผ้าใบที่ว่านี้ตอนอธิบายอุปกรณ์ผมอาจจะพูดสั้นไปนิดนึงก็คือผ้าใบเนี่ยมันมีทั้งแบบสำเร็จรูปแล้วก็มีแบบเป็นม้วนสำหรับขายเป็นสำหรับคนที่ไปขึงเองกับไม้นะครับด้านหลังก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ซึ่ง ถ้าเราเอาสะดวกนะครับซื้อสำเร็จรูปอาจจะง่ายกว่าสำหรับคนที่ชอบขึงผ้าใบอาจจะเหมาะคนที่เขียนไซส์แบบไม่มีขายทั่วๆไปเขาก็ใช้แบบนั้นกัน แล้วก็ผ้าใบลักษณะนี้มันจะมีการรองพื้น ด้วยเกโซมาแล้วเพื่อให้มันไม่ดูดสีมากเกินไปนะครับก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ทีนี้ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละบริษัทแล้วว่าเขาทำผ้าใบออกมาลักษณะไหนนะครับ ต่อมาเรามาร่างภาพกันนะครับวิธีร่างภาพวิวพวกนี้เนี่ยก็จะใช้วิธีมองจากภาพรวมของสิ่งที่เราวาดก่อนก็คือภาพส่วนใหญ่ของงานของเราทั้งหมดเนี่ย แล้วค่อยไปหาส่วนย่อยก็คืออย่างภาพนี้เนี่ยเราจะดูที่เส้นขอบฟ้ากับระหว่างน้ำกับทะเลก่อนระหว่างทะเลกับท้องฟ้าก่อนนะครับโดยผมจะใช้ปลายดินสอเนี่ย อันนี้ผมใช้ดินสอสีนะครับสีอ่อนๆหรือว่าสีเข้มๆก็ได้ให้มันแตกต่างจากพื้นผมจะไม่ค่อยใช้ดินสอดำเพราะเวลามันเจอน้ำเนี่ยมันจะ เจอสีเนี่ยมันจะค่อนข้างละลายมาเป็นดำๆมันจะทำให้งานสกปรกนะครับ ผมใช้ปลายดินสอจดที่ขอบของน้ำครับและนิ้วชี้ mark เอาไว้ตรงนี้นะครับ mark ไว้ที่ตำแหน่งด้านล่างสุดของงานนะครับจากนั้นเนี่ยเลื่อนไปทั้งหมดครับเลื่อนไปแบบนี้ครับ แล้วดูว่ามันแบ่งเป็นกี่ส่วนก็คือหมายความว่าน้ำเนี่ยกินพื้นที่ไปกี่ส่วนของตัวงานของเราทั้งหมดตอนนี้เนี่ยน้ำเนี่ยกินพื้นที่ไปประมาณ1 ใน 3นะครับประมาณ1 ใน 3ซึ่งการวาดรูปประมาณนี้มันไม่ได้ซีเรียสเรื่องของสัดส่วน ต้องเป๊ะมากสักเท่าไหร่ก็ประมาณเอาก็ได้นะครับคล้ายๆคล้ายๆเอาก็ได้1 ใน 3ก็ลองมาแบ่งส่วนกันผมจะแบ่งโดยการขีดคร่าวๆว่ามันน่าจะประมาณนี้ แล้วผมก็ลองวัด ให้มันได้3ส่วนนะครับโดยประมาณ ถ้าไม่ได้เราก็ ค่อยๆกระเถิบเอา อันนี้ได้ประมาณ3ส่วนคือจุดนี้นะครับ ช้าๆอีกทีหนึ่งนะครับปลายดินสอผมอยู่ตรงนี้นะครับ นิ้วชี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วผมมาร์กไว้ว่ามันเส้นอยู่ตรงนี้ ขีดเดี๋ยวขีดให้ชัดๆหน่อย เป็นแบบนี้นะครับแล้วเถิบมาอยู่ตรงกลางครับ ใครใช้ไม้บรรทัดก็ได้ครับ ให้ได้3จุดนะครับ3จุด1 2 3ลากไม้เจิญครับ ลากมาให้เจอเสร็จเราจะได้น้ำกับท้องฟ้าแล้วครับ ต้นมะพร้าวเรายังไม่ร่างครับเพราะเดี๋ยวเราลงสีท้องฟ้าหลายๆส่วนนี่มันจะปิดค่อนข้างหมดเลยครับจากนั้นวางตำแหน่งเรือครับ เรือก็คร่าวๆว่าเป็นสามเหลี่ยมก่อน เพื่อให้เราเห็นภาพรวมๆนะครับอย่าไปรายละเอียดมันมากนะครับ รายละเอียดมากๆแล้วงง เป็นสามเหลี่ยมก่อนบวกกับอะไรครับบวกกับเหมือนกึ่งๆเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูคือตัวเรือนั่นเอง ครับแล้วก็คน คนยืนอยู่ไกลๆครับก็คล้ายๆก็ได้ไม่ต้องแบบเนียบมากก็ได้นะครับ แล้วก็เช็คสัดส่วนก่อนตอนเช็คสัดส่วนก็คือต้องเล็งดีๆนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจก็นี่เลยครับวัดความสูงของเรือทั้งลำเลยก็ได้แล้วไปเช็คกับส่วนอื่นของภาพ เช็คกับส่วนอื่นของภาพนะครับ ว่าเรือกินพื้นที่ไปประมาณ1 ใน 2อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ ลองปรับดู1 ใน 2ของทั้งหมดของภาพนะครับ เราก็อาจจะหาครึ่งหนึ่งของอันนี้ก่อนก็ได้ ว่ามันสูงประมาณนี้ก็แสดงว่าเรือเราจะต้องสูงกว่านี้อีก โดยประมาณนะครับภาพพวกนี้มันยืดหยุ่นกันได้อยู่แล้ว ให้เป็นหน้าตาประมาณนี้อันนี้เราก็กะว่าตรงนี้จะเป็นต้นมะพร้าวโดยที่ยังไม่ต้องใส่รายละเอียดก็ได้ครับ แค่วางตำแหน่งว่ามันอยู่แถวไหนก็พอ ทีนี้ผมขีดไว้คร่าวๆเฉยๆนะครับว่าตรงไหนเป็นอะไรนะครับผมย้ำเส้นอีกทีหนึ่งแล้วกันเพื่อให้เห็นชัดมากขึ้น ทีนี้ก่อนเราจะพอเราใส่รายละเอียดทั้งหมดคร่าวๆแล้วเนี่ยเราก็เริ่มตัดขอบให้มันชัดๆหน่อยนะครับเราจะได้รู้ว่าเวลาเราทำงานจริงเนี่ยเราใช้เส้นไหนกันแน่ เพราะว่าเวลาลงสีเนี่ยสีกบเส้นค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ตัวคนจริงก็สำหรับใหม่ๆก็ไม่พอดีคนยืนอยู่ไกลก็ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนแบบเป็นยืนแบบต้องเห็นสัดส่วนชัดเจนก็อันนั้นต้องไปฝึกเรื่องการวาด figure กันก่อนนะครับ อาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงว่าเรากำลังวาดรูปบนพื้นสีฟ้าๆนะครับแต่ว่าจริงๆวิธีนี้จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะภาพทั้งภาพเนี่ยมันโทนมันออกฟ้าหมดเลยครับ ทีนี้ก่อนเราจะลงสีจริงเนี่ย เราจะตัดขอบของวัตถุ ก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอสีอื่นๆมันทับไปหมดเนี่ยมันจะงงมันจะหายากนะครับผมเลือกใช้สีแดงแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวทุกคนจะงงเอาสีน้ำเงินก็ได้ครับ ว่าทำไมถึงใช้สีแดงได้นะครับเดี๋ยวพอดีบางคนถ้าเกิดว่าเขาชำนาญแล้วเนี่ยเขาจะใช้สีอะไรตัดก็ได้เขาจะสามารถควบคุมหน้างานของเขาได้ แต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนมาใช้สีน้ำเงินแล้วกันเลยได้ไม่งงเดี๋ยวแบบว่า คิดว่าแบบว่าเดี๋ยวบางคนตัดเส้นแดงเกินไปแล้วเดี๋ยวพอตอนลงสีจริงมันกลบไม่มิดก็จะกลายเป็นปัญหาอีก ตัดขอบก่อนครับใช้พู่กันเบอร์เล็กลงนะครับพู่กันกลมเบอร์เล็ก ตัดเพื่อให้เห็นขอบเขตครับเพราะเดี๋ยวเราลงสีท้องฟ้าข้างหลังเนี่ยมันจะปิดทุกอย่างหมดเลย มันจะค่อนข้างหายากและไอ้ตรงที่เราร่างไว้เนี่ยมันจะทำงานยาก ไอ้สิ่งที่เราร่างไว้มันก็จะกลายเป็นว่ามันหายหมดมันก็จะเสียเวลาเรานะครับ ผสมน้ำนิดนึงนะครับให้มันระบายลื่นๆนะครับไม่ใช่ฝืดๆนะครับพยายามผสมน้ำเราผสมน้ำเพื่อให้มันระบายง่ายๆเท่านั้น ถ้าไม่ผสมเลยบางคนคิดว่าไม่ผสมเลยแล้วเดี๋ยวความหนาของสีอ่ะมันจะทำมันน่าจะเรียบมันน่าจะอะไรอย่างเงี้ยบางคนลงพื้นโดยที่ไม่ผสมน้ำเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นยังไงก็ไม่เรียบครับ น้ำที่ผสมก็น้ำเปล่าธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรเลย นี่ผมก็ตัดขอบพื้นที่ต่างๆเอาไว้ แสดงว่าถ้าเกิดมันเป็นรูปทรงง่ายๆแบบว่าไม่ซับซ้อนอะไรอย่างก้อนเมฆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องร่างก็ได้เพราะฟอร์มของก้อนเมฆมันไม่ได้แบบตายตัว มันสามารถผิดเพี้ยนจากที่เราเห็นได้นะครับไม่เป็นไร การตัดเส้นนี้หลักก็คือมีอยู่ว่า ทำแล้วเราเมื่อมีเส้นมากบเนี่ยเราต้องมองเห็นเส้นของเรา หมายถึงว่ามีสีมาทับ เมื่อมีสีมาทับเราต้องมองเห็นเส้นของเรานะครับ แล้วก็ ไม่ให้งานที่ร่างไว้เนี่ยมันหายไป จากนั้นก็ดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ขาวๆอย่างก้อนเมฆเงี้ยไม่ร่างเพราะว่ามัน ไม่ได้ตัดขอบไว้เพราะมันขาวมากเพราะขาวมากเนี่ยเราไปตัดขอบด้วยน้ำหนักที่เข้มอ่ะ พอลงสีจริงเข้าไปเนี่ยสีขาวจะกบสีเข้มเนี่ยค่อนข้างยากกบได้แต่ว่ากบยาก ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับการร่างภาพ ส่วนในตรงขอบฟ้านี้ก็ อาจจะตัดทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่จริงๆเดี๋ยวผมจะมาใช้ไม้บรรทัดวัดแล้วก็แต่งตอนหลังทีหนึ่งก็เลยไม่ได้ตัดไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ